Bass in your face.
What the hell is going on down there?
ครอบครัวครอบครัวหนึ่งฐานะยากจนมีลูกชายสองคนพี่ชายชื่อสุริยคราสน้องชายชื่อจันทรคราสวันหนึ่งพ่อและแม่ไปหาเผือกมันในป่าเพื่อนำมาเป็นอาหารสองพี่น้องก็ทานอาหารจนหมดไม่ได้แบ่งอาหารเผื่อไว้ให้พ่อกับแม่เมื่อพ่อแม่กลับมาถึงบ้านจึงโกรธลูกทั้งสองมากจึงไล่ออกจากบ้านสองพี่น้องหนีเข้าไปในป่าในระหว่างทางเทวดาที่เป็นเทพพระอาทิตย์และพระจันทร์เห็นว่าทั้งสองเป็นคนดีเลยช่วยเหลือโดยการปลอมตัวเป็นงูเห่าและพังพอนต่อสู้กัน ครั้นพอฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตจึงไปกัดเปลือกไม้มาพ่นใส่ร่างกายจึงฟื้นคืนมาได้สองพี่น้องจึงเก็บเอาสมุนไพรใส่ห่อยาเดินทางไปด้วยในระหว่างทางพบกากินลูกไทรแล้วตกลงมาตาย จึงเอายาสมุนไพรเป่าทำให้กาฟื้นขึ้นมาได้กาจึงขอเป็นทาสรับใช้สองพี่น้องเดินทางไปเรื่อยๆพบปลาดุกไก่ช้างตะกรวดและกบตาย จึงเอายาสมุนไพรเป่าจนสัตว์เหล่านั้นฟื้นขึ้นมาและยอมเป็นทาสรับใช้ ครั้นเมื่อสองพี่น้องได้แต่งงานกับลูกคนรวยจึงนำทองกลับไปให้พ่อแม่ก่อนจะกลับมาก็สั่งกับภรรยาตนว่าห้ามนำยาสมุนไพรออกมาผึ่งในคืนเดือนเพ็ญเพราะจะทำให้พระอาทิตย์และพระจันทร์ลงมาเอายาสมุนไพรคืนและภรรยาที่ถูกเทวดาดลใจให้ทำในสิ่งที่สามีห้ามเทวดาก็ได้สมุนไพรกลับคืนไปสองพี่น้องจึงกลับไปเอากลับคืนแต่จนปัจจุบันกบก็ยังไม่ได้สมุนไพรวิเศษคืนและตามต่อสู้กับพระจันทร์และพระอาทิตย์
Bass in your face.
What the hell is going on down there?